พี่น้องถ้าเราเป็นคนเครียดคนกังวลกระวายใจคนกังวลมีความกลัวกลัวอนาคตกลัวความล้มเหลวกลัวไม่ประสบความสำเร็จกลัวไม่เป็นที่รักสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าพระเจ้าลูกต้องการอยู่ในความรักของพระองค์ลูกต้องการสัมผัสความรักของพระองค์ พี่น้อง เมื่อความรักของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มชีวิตเราสัมผัสชีวิตของเรา ผมจะพูดแบบนี้ว่าความรักมาตามปริมาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นเปาโลจะบอกท่านจงเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แท้ที่จริงเมื่อเราเชื่อพระเจ้านะครับพระเจ้าเสด็จเข้ามา โมเมนต์แรกเลยที่พระเจ้าเสด็จเข้ามาในชีวิตของเราพี่น้องสิ่งที่เรารู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าเราถูกรักโดยพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้ามา ในชีวิตของเราใช่ไหมความรักพระเจ้าหลั่งไหลเข้ามาในใจของเราโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นเมื่อเราเต็มด้วยความรักเนี่ย ความกลัวหายหมด กลัวตายกลัวตกนรกกลัวปัญหากลัวอะไรหายหมดเมื่อพระเจ้าเข้ามา แต่หลายครั้งชีวิตคริสเตียนเราเหมือนฐานที่มันใช้แบตอ่ะมันค่อยๆ พระวิญญาณพร่องนะครับโรคพร่องพระวิญญาณพระวิญญาณพร่องความกลัวเข้ามาความกังวลเข้ามาความเครียดเข้ามาความระแวงเข้ามา ฉะนั้นให้เรากลับมา เต็มด้วยความรักของพระเจ้าเสมอความรักของพระเจ้าทำให้เรากล้าหาญ ผมดูคลิปอันนึงดีมากเขาบอกว่า หลายคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะข้างในของเขาไม่มีความกล้าหาญ ไม่มีความกล้าหาญ ไม่กล้าไม่กล้าเสี่ยงกลัวล้มเหลวกลัวอะไรสารพัดมีแต่ความกลัวเต็มไปหมด แต่พี่น้องเมื่อความรักของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราเมื่อเรารู้จริงๆว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้ารักเราจบ หลายคนนะครับที่เป็นอยู่วนลูปอยู่เนี่ยเพราะไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้ารัก เราแค่รู้ว่าพระเจ้ารักที่คนอื่นเล่าให้ฟังอ่านพระคัมภีร์แต่เราไม่มีประสบการณ์จริงๆว่าพระเจ้ารักเรา และเราต้องขอด้วย เราต้องขอพระเจ้าบอกพระเจ้าขอให้ลูกหลงเข้าไปในความรักของพระเจ้า